Mercedes-Benz ซี สองห้าศูนย์ ซี ดี ไอ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ พบเจอในปัญหาของออยเครื่องแตกนะครับ ออยเกียร์ต่างๆ ก็มีการ recheck จาก Mercedes Perfect นะครับ มีอาการน้ำนะครับ หรือคราบน้ำมันเข้าในจุดของถังพักน้ำก็อยู่ในคันนี้เลยนะครับ เรามีการตรวจสอบ มีการ recheck มีการถอดอะไหล่ในชิ้นส่วนต่างๆ ในการ service ของคันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบริเวณออยเกียร์นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่ทั้งหมด เช็คสภาพของท่อยางต่างๆนะครับ หลังจากที่มีการใช้ระยะเวลามาพอสมควรแล้วสำคัญนี้ ในส่วนของบริเวณท่ออินเตอร์ต่างๆ O-ring ต่างๆ สภาพในการทำงานนะครับของตัวรถ เดี๋ยวมีการ recheck ใหม่ในทุกจุด ออยเครื่อง ออยเกียร์นะครับ ก็เป็นปัญหาอีกหนึ่งอย่างของเครื่องยนต์ดีเซล โอ เอ็ม หกห้าหนึ่ง ในการตรวจวิเคราะห์คันนี้นะครับ จุดต่างๆในการ service ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบริเวณท่อน้ำต่างๆ ท่อยางหม้อน้ำต่างๆนะครับ บริเวณท่อบนท่อล่างเดี๋ยวตรงนี้เรามีการ recheck ใหม่ทั้งหมด ก่อนที่จะทำการประกอบกับ รวมถึงนะครับ บริเวณน้ำหล่อเย็นของคันนี้ที่พบเจอก็คือ มีคราบน้ำมันนะครับ อันนี้คันนี้เป็นออยเครื่องนะครับ เป็นคราบของน้ำมันเครื่องเข้าไปผสมกับบริเวณน้ำหล่อเย็นแล้วนะครับ แต่ข้อดีของคันนี้คือน้ำยังไม่เข้าเครื่องนะครับ มีมีในส่วนของน้ำมันเครื่องเข้ามาผสมกับน้ำณตอนนี้ ก็เป็นสิ่งที่พบเจอนะครับ เราก็ต้องรีบแก้ไขก่อนที่จะนะครับเข้าไปสู่ในส่วนของเครื่องยนต์ แล้วก็จะเป็นปัญหาใหญ่ รวมถึงค่าใช้จ่ายในการ service ที่ค่อนข้างสูงเลยในลักษณะแบบนี้ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ จุดในการ recheck ในจุดเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฐานฐานกรองน้ำมันเครื่องด้วย จุดของบริเวณหัวฉีดต่างๆนะครับ ถึงระยะเวลาในการ service ต้องมีการเปลี่ยนท่อยางบริเวณกรองดีเซลนะครับ จุดของหัวฉีดต่างๆ บางคันนะครับ มีส่วนของบริเวณท่อไหลกลับของน้ำมันดีเซลด้วย ก็จุดเหล่านี้ก็พบเจอในหลายคันนะครับ หากตรวจสอบแล้ววิเคราะห์แล้วนะครับ พบเจอในปัญหาเหล่านี้ก็ควรรีบแก้ไข เพราะนะครับปัญหาจะไม่บานปลาย ค่าใช้จ่ายจะไม่บานปลาย ถึงอายุเวลาในการใช้งานมาในระยะเวลานานเนี่ย จุดเหล่านี้เกิดขึ้นได้ทุกคันนะครับ แล้วก็เป็นจุดนะครับในความในการใช้รถในระยะยาวเนี่ยจุดเหล่านี้นะครับจะสร้างผลดีกับลูกค้าในการใช้รถในระยะยาวอีกต่อไปเลย service ให้ครบจบให้ครั้งเดียวนะครับ ใช้งานได้อีกยาวนาน จุดในการเปลี่ยนจุดในการ service เหล่านี้นะครับ service จาก Mercedes Perfect ไป เรามีการรับประกันงานซ่อมให้ หนึ่ง ปี สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ อยู่ในจุด สามร้อยหกสิบห้า วัน อะไหล่ที่เปลี่ยนไปเกิดความเสียหาย เคลมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ในส่วนของค่าอะไหล่และค่าแรง สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการ service ในจุดเหล่านี้ หรือพบเจอปัญหาในจุดเหล่านี้ สามารถติดต่อได้ที่ Mercedes Perfect เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง